แผ่นดินไหวหรือแค่เวียนหัว สำหรับในวันนั้นค่ะที่มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวหมอเองก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่มีอาการเวียนหัวมึนหัวหน้ามืดนะคะ แต่หลายๆท่านค่ะหลังจากเหตุการณ์สงบลงแล้วเนี่ยก็ยังมีอาการเวียนหัวต่อเนื่องอยู่ อันนั้นอ่ะเกิดขึ้นเพราะการทำงานของหูชั้นในค่ะหรือว่า vestibular system นะคะ ภายในนั้นนะคะจะมีสารน้ำเนาะที่อยู่ชั้นในหูค่ะ หลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวสารน้ำในหูเรานั้นก็มีการเคลื่อนที่ด้วยค่ะ แม้ว่าแผ่นดินไหวจะสงบลงแล้ว แต่ว่าน้ำในหูเรายังไม่หยุดนิ่ง ก็เลยทำให้เราเนี่ยยังมีอาการเวียนหัวและมึนหัวค้างอยู่ คล้ายๆกับคนที่เมารถเมาเรือค่ะ สำหรับอาการเหล่านี้เนี่ยมักจะพบได้ในคนที่เมารถง่าย เมาเรือง่าย หรือว่าเป็นไมเกรนและมีภาวะแพนิคร่วมด้วย ก็จะทำให้อาการนี้อยู่ได้ยาวกว่าคนปกติทั่วไป เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขค่ะ เราต้องพยายามมองตรงไปไกลๆ มองเป็นภาพกว้างๆนะคะ อย่าไปโฟกัสพวกสิ่งของมากค่ะ ทำจิตใจให้สบายหายใจเข้าออกลึกๆ อาการเหล่านี้ก็จะดีขึ้นได้ค่ะ
กุยลิ้มฮึ้ง ชื่อนี้ยิ่งรู้จักยิ่งสุขภาพดีค่ะ